ทฤษฎีกับความจริงต่างกัน ตอน 4 ในทฤษฎีของผมเนี่ยกล่าวไว้ว่า สรรพสิ่งเริ่มจาก ศูนย์หรือความไม่มีอะไรไม่มีพื้นที่นะครับเริ่มจาก เอกภพเนี่ยไม่มียังไม่มีพื้นที่เลยไม่มีพื้นที่ว่างๆเปล่าๆเพื่อให้สสารอยู่ไม่มีนะครับ ความไม่มีหรือศูนย์ ความไม่มี แล้วอนุภาคแรกก็เกิด แล้วในเศษของเสี้ยวของวินาทีอนุภาคตัวต่อๆมาก็แตกออกจากอนุภาคแรกนับล้านๆตัวในเศษของเวลาก็เกิดบิ๊กแบง ในทฤษฎีของไอน์สไตน์ แล้วก็เกิดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เอกภพ เริ่มจากความไม่มีนะครับ แล้วก็อนุภาคแรกเนี่ย ทฤษฎีที่ว่าด้วยเริ่มจากศูนย์ของผมเนี่ยเริ่มจากศูนย์แล้วก็เกิดอนุภาคแรกแต่จะไม่มีคำตอบว่าอนุภาคแรกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะศูนย์ที่ว่านั้นน่ะในความจริงมันไม่มีนะครับนี่คือทฤษฎีที่ว่า ทฤษฎีกับความจริงต่างกัน ก็คือจริงๆก็คือก่อนมาเป็นอนุภาคแรกนะมี แต่ พอเป็นอนุภาคแรกแล้วมันหายไปแล้วมันไม่มีนะครับ ก็คืออนุภาคแรกก็คือตัวนั้นน่ะ ตัวที่เป็นศูนย์น่ะคือตัวเดียวกัน กลายมาเป็นอนุภาคแรกแล้วก็แตกออกมาเป็น บิ๊กแบงแล้วก็เป็นกาแล็กซี่เป็นอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบิ๊กแบงลูกใหญ่แล้วก็บิ๊กแบง after มันก็ บิ๊กแบง after เนี่ยมันเป็นบิ๊กแบงแบบกระจายไปทั่วเป็น after หรือตามมาลูกเล็กลูกน้อยลูกไปเรื่อยมันตุ้มใหญ่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ตุ้ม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 กระจายกระจายเหมือน หยดฝนที่ตกลงมากระจายเต็มไปหมดอย่างนั้น ไอการเกิด after เนี่ย ทำจึงสร้างกาแล็กซี่ การเกิด Big Bang after เนี่ยเป็นตัวสร้างกาแล็กซี่นะครับแต่ตัวแรกคือตัวสร้างเอกภพเลยตัว Big Bang ตัวใหญ่สุดตัวเริ่มนะครับ ตัว after ตามมาก็เป็นเหมือนฝนตก คุณนึกภาพเนี่ยน้ำเป็นวงๆอย่างเงี้ยเนี่ย ตุ้ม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 เป็น dynamic แบบเนี้ย ก็ คือการสร้างกาแล็กซี่ เกิดจาก Big Bang after ในโลกของปรัชญานะครับ ที่ปรัชญาก็ไม่สามารถที่จะหา หลักฐานพิสูจน์บอกคุณได้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงนะครับ เช่นการวิทยาศาสตร์ก็เช่นกันก็หาไม่ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นกฎทางฟิสิกส์ครับ ก็คือทางปรัชญาอย่างเงี้ยอย่างพุทธกล่าวว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับลงแต่ตรงจุดดับลงเนี่ยหาหลักฐานนั้นไม่ได้ นะครับ หาสิ่งนั้นไม่ได้ หรือว่าวิทยาศาสตร์บอกว่าจักรวาลเริ่มมาจากความว่างความเป็นศูนย์นะอย่างเงี้ยหรืออย่างที่ผมบอกแต่ก็ไม่สามารถที่จะหาหลักฐานหรือหาตัวที่เป็นศูนย์นั้นนะหาได้พบ ว่าหลักฐานเกิดจากอะไรนะครับ อนุภาคแรกเกิดได้อย่างไรนะครับวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถที่จะ หาหลักฐานได้นะครับเพราะว่า ศูนย์ไม่มีตรงนั้นจะหาไม่มีวันพบนะครับ เป็นอย่างนี้ ก็คือถ้าสมมุติว่าได้อนุภาคตัวใดตัวหนึ่งมาแล้วเป็นอนุภาคแรกเกิดคำถามขึ้นว่าอนุภาคแรกอะไรสร้างมันมาต้นตอของมันคืออะไรไปเอาหลักฐานมา ก็จะหาไม่เจอก็คือจะได้อนุภาคตัวต่อไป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 อย่างไม่จบสิ้น นะครับเนี่ย ก็คือหาไม่ได้เช่นกันกับโลกของทางศาสนาปรัชญาหรือศาสนา ทั้งปรัชญาศาสนาและทาง วิทยาศาสตร์เหตุผล ที่เอาหลักฐานพิสูจน์ ต่างก็มาถึงจุดจบกันตรงนี้หรือว่าสุดท้ายตรงที่มันไม่มีคำตอบว่าจักรวาลเอกภพนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็คือมันคือปาฏิหาริย์นะครับมันคือปาฏิหาริย์ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่ายอมซะเถอะเนี่ยยอมซะเถอะ เพราะว่า มันเป็นความจริงความจริงเราจะไม่ได้คำตอบนะครับ เราแค่จะขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะ มีความ เชื่อมั่นไหมเชื่อใจตัวเองไหม หรือว่าเชื่อมั่นในพระเจ้าไหม เชื่อในพระองค์ไหม ว่าพระองค์มีจริง แล้วไม่อาจที่จะหาพระองค์ได้ เพราะถ้าหาเจอจะไม่ใช่พระเจ้านะครับ ก็คือความหมายของ อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจที่จะเป็นเหมือนกันได้เหมือนว่าเราแพ้ไม่อาจที่จะเจอได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นได้รู้ได้ ก็เหมือนว่าเรา ก็คือเราแพ้คือเราแพ้มันหาที่จบไม่ได้ นะความหมายที่เรามัวคิดถึง คำว่าทฤษฎีนะครับ ถ้าเราคิดและเข้าใจในความจริงเราจะ ไม่ต่อสู้ดิ้นรนอีกแล้วเพราะว่าเราก็ชนะแล้วเพราะว่านั่นน่ะคือความจริง ความจริงก็คือสิ่งนั้นน่ะ มันได้กลายมาเป็นอีกสิ่งแล้วแล้วก็ไม่มีวันที่จะหาพบนั่นคือความจริงคือการยอมรับมัน ถ้าเรายังคงคิดเอาแต่จะคิดที่ว่าจะหาให้ได้นั่นน่ะ คือ หลงทางหรือการทำอะไรแบบโง่ๆทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงก็คือนั่นคือความจริง คือความจริงก็คือโอเคเรารู้แล้วว่าเราไม่มีคำตอบ สรรพสิ่งเกิดขึ้นของมันเอง แล้วก็ไม่รู้จบด้วย นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับไปในคลิปอื่นๆ ที่ผมพูดให้ฟังไว้แล้วเป็นคลิป หลายๆคลิปถ้าคนติดตามผมจะเข้าใจนะครับว่า เนี่ยที่ผมบอกว่า มันทุกอย่างคำตอบทุกอย่างมันมาสิ้นสุดตรงนี้แล้วคือตัน ถ้ามันไม่เกิดวิวัฒนาการอะไรที่เปลี่ยนแปลงใหม่ก็นั่นนะมันก็ต้องไปเริ่มใหม่กันขึ้นมานะครับ ปัญหาน้ำมันจึงเป็นตัวบอกเมื่อน้ำมันหมดโลกแล้วทุกอย่างจึงต้องแบบถูกลบออกไป เพื่อให้มนุษย์ยุคหลังจากนั้น ยุคหลังจากที่น้ำมันหมดโลกไปแล้ว เขาเกิดกันขึ้นมาใหม่ๆงั้นได้อยู่กับผืนป่าแล้วได้เริ่มอารยธรรมเขาใหม่ๆเริ่มมาค้นหาใหม่ ค้นหากันมาจน จนกลายเป็นความก้าวหน้าทางสติปัญญาเรื่องอ่านจักรวาลกันใหม่ กว่าจะมาถึงจุดสิ้นสุดอีก อย่างนั้น ซึ่งอีกยาวนานนะครับ ก็คือ ฝากไว้นะครับปัญหาน้ำมันที่ผมพูดไว้นั้นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นจริงนะครับ อย่างเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราใช้กันแล้วก็มันจะทำให้อารยธรรมทั้งหมดบันทึกทั้งหมดของเราถูกลบทิ้ง เพราะว่ามันจะไม่มีการทำงานทำการอะไรกันเอกสารหลักฐานก็จะไม่มีการเก็บกัน จดบันทึกพอเวลาผ่านไปนานๆทุกอย่างกลายเป็นกลับไปอยู่ยุคที่มันเป็นป่านะครับ มันไม่มีการเชื่อมเมืองเชื่อมโลกก็เลย สิ่งต่างๆก็เลยคนเขาก็แบบจะแบกเอาไว้ทำไม เขาเรียกว่าจะแบกโลกทั้งใบเอาไว้ทำไมในเมื่อทุกอย่าง มันถูกทิ้งแล้วถูกโละทิ้งหมดแล้ว ใครจะแบกมันเอาไว้เพื่อใครอีกตั้งวันข้างหน้านับเป็นพันๆปีจะแบกไปเพื่ออะไรกัน จะมานั่งแบกความทรงจำที่เรามีบันทึกแล้วจดจำนั่นมันไว้เหมือนนั่งแบกโลกทั้งใบเอาไว้ ไปเพื่ออะไรเขาก็เอาแค่ดิ้นรนชีวิตอยู่ได้ก็พอนะครับมันถึงเวลานะครับ มัน คุณหลายๆคนฟังเรื่องวิกฤตน้ำมันผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กมันเป็นเรื่องมันยังไม่ถึงตัวเราเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเวลานั้น พวกเราอาจจะตายกันไปก่อนแล้วประมาณ50 ปีข้างหน้านะครับ บางทีตัวผมก็อาจจะต้องตายไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ อย่างนั้นแต่คนรุ่นหลังๆรุ่นเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ย อายุเพิ่งขวบ2 ขวบอย่างเงี้ยเขาได้เจอแน่ นะครับ แล้วก็ หลานๆลองลงมาก็ได้อยู่ในวิกฤตนั้น ซึ่ง มันจะเกิดให้ก่อให้เกิดผลร้ายแรงหรือว่าเบา แต่ที่แน่แน่นอนว่าจะต้องทิ้งอารยธรรมแน่ๆ ไม่ว่าเราจะทำยังไงแม้กระทั่งผลิตรถยนต์ขึ้นมาที่ผมได้พูดไว้แล้วยังไม่สามารถที่จะสร้างได้จำนวนมหาศาลขนาดนั้นเพื่อแทรกแซงได้นะครับทุกอย่างก็ต้องทิ้งเมื่อน้ำมันหมดนะครับ มันคือ จุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ฝากไว้เรื่องราวน้ำมันของผมมันเป็นประโยชน์หรือว่ามันเป็น ใบนำทางนะครับใบนำทางชีวิตของคนในเวลานั้นให้ เห็นทางออกได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องไปนั่งคิดเองนะครับ ก็คือการถ่ายทอดเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับ ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ไว้ ให้คนตระหนักรู้เขาจะได้จดจำแล้วก็ไปบอกต่อ คนรุ่นหลังอนุชนคนรุ่นหลังกันเมื่อเราได้ลูกได้หลานที่เติบโตขึ้นแล้ว เมื่อวิกฤตเกิดขึ้นเขาจะได้มี ใบเบิกทางนะครับเพื่อรอดนะครับ โอเคนะครับพูดมาหลายหลายคลิปแล้วคลิปนี้ผมพูดเพื่อสรุป การเกิดของจักรวาลนะครับ ไม่มีคำตอบ <laughs> ว่ามาจากไหนนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่ฟัง